ใครก็ได้ตามหมอมาทีเร็วเข้า ดัชเชสอาการแย่แล้ว
ช่วยหลีกทางหน่อยค่ะ
เลดี้คอลเลน
ท่านหญิงตั้งสติก่อนค่ะ หมดสติไปแล้ว ขาดออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายจนเริ่มเกิดอาการตัวเขียว มีอาหารติดหลอดลมสินะ มีดกับหลอด หากปฐมพยาบาลด้วยวิธีนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต อาจโดนความผิดฐานฆาตกรรมเชื้อพระวงศ์ แต่ยังไงก็ต้องช่วยชีวิตคนก่อน เรื่องอื่นไว้ค่อยแก้ไขทีหลังก็แล้วกัน
เลดี้ท่านจะทำอะไรออกมาเดี๋ยวนี้
แม้ว่าเสี่ยงแต่มีเพียงวิธีนี้เท่านั้น เหลือเวลาอีกแค่ 30 วินาทีต้องจัดการให้เสร็จ หากทำหลอดเลือดใหญ่เสียหายระหว่างเจาะคอ นางจะเสียชีวิตทันที เป็นตำแหน่งที่ต่อมไทรอยด์ หลอดเลือด และเส้นประสาทอาจเสียหายได้ทั้งหมด ต้องเจาะลงตำแหน่งที่ไม่ต่ำ ไม่สูง และไม่ลึกจนเกินไป ตำแหน่งนี้ จดจ่อไว้ 3 เซนติเมตรเท่านั้น ห้ามกรีดโดนอวัยวะที่มีผลต่อชีวิตเด็ดขาด เห็นชิ้นอาหารลางๆแล้ว ตอนนี้แค่เปิดช่องหลอดลมได้ก็เรียบร้อย ช่วยชีวิตสำเร็จ <sighs> ในโลกที่ยังไม่มีการผ่าตัดอวัยวะ เราคงลำบากแล้วสิ
ท่านต้องไปกับพวกเราครับ เลดี้คอลเลน
ก็ได้ค่ะ แต่ก่อนไป เนื่องจากเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินจึงทำการผ่าตัดโดยไม่ได้ฆ่าเชื้อ หากปล่อยไว้แบบนี้ ดัชเชสอาจเกิดการติดเชื้อได้ รบกวนแจ้งหมอหลวงให้ฆ่าเชื้อที่แผลด้วยค่ะ ไปค่ะ เชิญท่านนำทางได้เลย
Comico.